ขอบคุณมาก ๆ ที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริง นะครับ เทรดมา ยี่สิบ กว่าปี อยากมี อี เอ ที่ดีไว้ใช้เอง เพิ่งมาสำเร็จ ครับผมเป็นผู้หนึ่งที่ได้ลงเรียนคอร์สการสร้าง อี เอ กับอาจารย์โจ้ก็มีความประทับใจอาจารย์โจ้นะครับมาก ๆ เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์โจ้เกี่ยวกับ อี เอ ผมว่าในเป็นระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็ประทับใจในความตั้งใจพอได้ลงคอร์สจะเห็นว่าอาจารย์โจ้นี่มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่เรียนมาก ๆ นะครับ ผมก็ต้องขอชื่นชมในความรู้ความสามารถของอาจารย์โจ้แล้วก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริงนะครับ เทรดมา ยี่สิบ กว่าปี อยากมี อี เอ ที่ดีไว้ใช้เอง เพิ่งมาสำเร็จเมื่อลงเรียนคอร์สกับอาจารย์โจ้ครับ ขอบคุณอาจารย์โจ้มาก ๆ เลยครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกประทับใจมาก
ข้อดีที่สุดแล้วครับ
คุ้มเกินคุ้มครับ
อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัส
อาจารย์โจบอทสร้าง อี เอ มากสุดในโลก
คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ทำให้เราเห็นกระบวนการในการพัฒนา อี เอ คือเริ่มต้นตั้งแต่การสร้างกลยุทธ์นำมา backtest แล้วก็ในการทำฟาร์มในอนาคต
จากความคิดที่เคยเทรดมือมาตลอดค่ะ ก็เปลี่ยน mindset ไปเลยว่าการเขียน อี เอ เป็นทางรอดในตลาด
คอร์สสนุกมากครับผมได้สามารถทำกำไรได้จริงๆ พี่โจก็ทำให้ได้ความรู้แล้วก็ได้พบกับสิ่งใหม่ๆ มาก ๆ ที่เราคิดไม่ถึงเลยครับ
อาจารย์ดูเป็นกันเองมากครับ
สำหรับคนที่อยู่สายนี้นะครับแนะนำเลยนะครับการที่จะอยู่รอดในตลาด Forex นะครับและการที่จะใช้ อี เอ อย่างทรงประสิทธิภาพ แนะนำให้มาเรียนที่นี่เลยนะครับเพราะมีเคล็ดลับที่คาดไม่ถึงนะครับผมเจอมาแล้วครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เทรด Forex อยู่แล้วเจอทางตันนะครับอยากให้ลองเปลี่ยน mindset ดูครับลองเข้ามาศึกษา
ถ้ามีโอกาสนะครับเข้ามาเรียนเวิร์กช็อปนี้
ก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ